การทำงานโดยอัตโนมัติการขับเคลื่อนอัตโนมัติจีโร่ยุนเตนครื่องจักรอัตโนมัติจีโโนมิย อัตโนมัติระบบอัตโนมัติ自動化自動化ยานยนต์รถยนต์自動車自動車 เครื่องมืออุปกรณ์แบบอัตโนมัติจดิอิี่คิดอุตสหาหกรรมผลิตชิ้นส่วนยานยนต์จดดอทที่คิดจดดอทยีิดจอททิ การควบคุมอ,ตอมัตโนมัติ自動制御自動制御อุปกรณ์ควบคุมอ,ตอมัตโนมัติ自動制御装置自動制御装置 自動的自動的空海とはあったノーマッ自動券売機自動券売機 เครื่องขายสินค้าอัตโนมัติตู้ขายอัตโนมัติ自動販売าย動ิ売機ัิ